เพื่อนบ้านกาญวริญวันนี้ขอเสนอ Midnight Fox Cafe คาเฟ่มินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารัก มีสวนด้านนอกให้นั่งชิลๆแบบธรรมชาติสบายๆ มีมุมให้ถ่ายรูปเล่นมากมายสำหรับสายถ่ายรูปในคาเฟ่พลาดไม่ได้เลยนะ ส่วนทางด้านในก็มีมุมให้เลือกนั่งหลายมุม สำหรับใครที่ชอบความเป็นส่วนตัว ก็ยังมีชั้น สอง ที่สามารถขึ้นไปนั่งทำงาน พักผ่อนแบบส่วนตัว หรือใครที่มากับเพื่อนๆ ทางร้านก็มีเกมมาให้เล่นอีกด้วย มาสนุกกันได้เลย มาต่อกันด้วยอาหาร signature จากทางร้านกันบ้าง กับหมูผัดมิโซะซอสโกชูจัง สไตล์เกาหลี เหมือนบินไปกินที่เกาหลีเลยละ และสำหรับใครที่ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ ก็มีพาสต้าสไตล์ญี่ปุ่น ราดซอสมิโซะ butter อร่อยเข้ากันอย่างลงตัว และพลาดไม่ได้กับพาสต้าครีมซอสใส่เห็ดแชมปิญองกับเบคอน หอมอร่อยฝุดๆ ของหวานก็มีครอฟเฟิลราดซอสสตรอเบอรี่พร้อมราสเบอร์รี่และไอศครีมวานิลาหอมละมุน และสำหรับสายมัทฉะ lover ต้องเจอกับเมนูนี้ The Green Platter ยังมีขนมน่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นแบบคินาโงะดังโกะทานคู่กับซอสคุโรมิสึและไอซ์โดระขนมของโดเรมอนยัดไส้ด้วยไอศครีมมัทฉะและถั่วแดง มาที่เครื่องดื่มมัทฉะลาเต้ top ด้วยน้ำตาลคาราเมลดาโกน่าสไตล์เกาหลีกรอบๆและช็อกโกแลตเย็นทานคู่กับมัชเมลโล่เผาไฟ อร่อยเข้ากันเข้ากัน มาต่อกันด้วยไฮไลท์จากทางร้านกับเฟรดโด กาแฟเอสเปรสโซ่ตีให้ขึ้นฟอง ท่านจะได้ดื่มด่ำกับฟองกาแฟหอมละมุนเหมือนจิบเบียร์กาแฟเลยทีเดียว และไอซ์สเปนเนอร์กาแฟดำ top ด้วยครีมสดตีกับวานิลาไซรัป น้องจะค่อยๆแทรกชั้นกาแฟดำลงมา เวลาดื่มจะได้สองอารมณ์ ทั้งสวยงามและอร่อยไม่เหมือนใคร และแน่นอนสำหรับลูกบ้านกาญวริญที่มาใช้บริการแล้วเห็นสัญลักษณ์นี้ ได้รับสิทธิพิเศษไปทันที มาใช้บริการกันได้ที่ Midnight Fox Cafe สำหรับลูกบ้านกาญวริญที่โอนบ้านแล้วสามารถไปรับ voucher และบัตร Privilege Card ได้ที่ sales office รีบมาใช้สิทธิ์กันนะ